อ้าว นะครับพี่น้อง หยวกเน่าเนี่ยครับนะ จะช่วยปลาซาดินตัวนี้นะครับนะ เท่าไหร่นะ จะว่ายังไงครับพี่น้อง
ฝนตก
บันเทิงล่ะครับงานนี้ ขนาดอีหยวกเน่ายังเอาตัวไม่รอดเลยครับพี่น้อง ในนิทานเรื่องนี้ยังมาทวงอะไรค่าเลี้ยงดงเลี้ยงดูกับอดีตสามีอยู่ครับพี่น้อง เพราะเงินมันขาดมือครับ ขายของไม่ได้เหมือนเดิมครับพี่น้อง เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ บันเทิงแน่นอน ไอ้หนุ่มคูโบต้าบอกว่า อย่าให้กูได้พูดความจริงนะ มึงระวังตัวให้ดีอีเวร เอาล่ะครับพี่น้อง บันเทิงแหละครับ มันมีนัยยะของมันนะครับพี่น้อง เอาพูดออกมาเลยความจริง หน้าตามึงไม่มีความสุขถ้ามึงไม่ได้พูดออกมา ข่าวตอนนี้นอนเล่นอยู่ใต้ถุนศาล ร้อยเกินบ่ ฮะ บ่ โอ้ ข่าวตอนนี้นอนเล่นอยู่ใต้ถุนศาลร้อยเกินบ่ เอา
เมื่อกี้คือไลฟ์สดอยู่ไหน
ฮะ
เขามอบหมายให้ทนายไป
เนี่ย เดี๋ยวจะมีการจ้างทนงทนายในค่าคงค่าเครื่องอีกได้ มันมีประทะได้ครับทีนี้ มีแต่รายจ่ายได้ แต่ละคดีเตรียมไว้เงินครับแสนกว่าครับ เงินประกันตัว ค่าจ้างทนายนะ ค่าทนายเดินทาง มาตรา 328 393 329
326
339 3 5 15 3 6 18
เอาแม่สามมันจะหมด
โอ้ย ตายเลยครับพี่น้องเอฟซี
หมดโลดเลย
แม่นะครับพี่น้องเอฟซี <laughs> บันเทิงแหละครับงานนี้ บรรลัยรักบรรลัยเกิดแล้วครับพี่น้อง กูบอกแล้วนะครับ <laughs> กูบอกแล้วอย่าเล่นกับระบบนะ อย่าห้าว เป็นไงล่ะครับ ความห้าวเป็นยังไงครับ วอนนอนคุกเหรอครับ เห็นไหมตัวอย่างไอ้ลูกเมือกเป็นยังไงครับ ได้ออกจากคุกไหมครับ ไม่ได้ออกจากคุกครับ นอนคุกครับ นอนคุกครับพี่น้อง ค่าปรับศาลนี่แหละครับทีนี้ ค่าเสียหายอีกแหละครับพี่น้อง โอ้ย คิดแล้วมันเศร้าครับพี่น้องเอฟซี พอคิดไปแล้วนะครับ อ๋อ อยากผูกคอตายอยู่บนต้นไม้วันละหลายหลายครั้ง <laughs> โอ้ย ครับพี่น้องเอฟซีเอ้ยนะครับ <laughs> <laughs> จะหาเงินที่ไหนมาครับทีนี้โอ้อยากผูกคอตายอยู่บนต้นไม้วันละหลายหลายครั้ง <laughs>
ตายเดียวเดียวก็พอบ่
ถ่ายจะเดียวบ่ๆครับพี่น้องเอ้ยนะครับนะคิดหนักแล้วครับเงินค่าเดินทางมามันไม่ใช่น้อยนะครับพี่น้อง ไม่ใช่น้อยนะครับนะบอกไว้เลยครับไม่ได้มาหาเงินนะครับมาเสียเงินครับ ไม่รู้ศาลจะให้ประกันตัวเท่าไหร่ครับ ค่าปรับศาลเท่าไหร่ครับค่าเสียหายเขาเท่าไหร่ล่ะพี่น้อง พี่น้องก็ลองบวกลบคูณหารนะครับนะเตรียมไว้เลยครับ200,000ครับจะพอหรือไม่พอก็ไม่รู้ นะครับถ้าไม่มีอะไรครับไม่มีเงินก็อะไรไม่มีเงิน ค่าปรับ นอนคุกครับ วันละ500ครับ5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50กะคูณเข้าไปจากมือจากมือเด้อ10 วันก็5,000ปีหนึ่งมันจากมือบัดนี้เอ้าตายแล้ว เอาล่ะครับพี่น้อง FC บันเทิงแล้วล่ะครับตอนนี้ครับ ปาสดินถึงกับร้องไห้แล้วครับตอนนี้นะครับน้ำตาซึมนะครับนะ โทรไปหาอีหยกอีหยกก็ไม่รับสายเลยนะครับตอนนี้ <laughs> พี่มาสวัสดีครับ <laughs> ฝนตกครับพี่น้อง FC วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง <laughs> เจ้าของนะครับ เจ้าของบทเพลงนะครับตอนนี้ก็เข้าไปอยู่ข้างในแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> จากวันนี้จะมีเรา และนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน <laughs> โอ้ยครับพี่น้อง FC มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องนะครับนะ ศาลประทับรับฟ้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวอนนอนคุกอีกหนึ่งรายนะครับ อีกรายหนึ่งก็นอนคุกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเมื่อวานนี้นะครับเพราะอะไรครับไม่มีเงิน ให้กับค่าปรับศาลนะครับพี่น้อง ก็คูณเข้าไปแล้วครับวันละ500ครับพี่น้อง10 วันก็5,000ครับมันไม่ได้คิดยากคิดชานะครับ <laughs> ถ้าเจอแบบนี้นะครับก็เศร้าแหละครับพี่น้อง FC ถ้าเขาไปอยู่ด้านในไม่รู้เขาจะถวายอะไรให้กินนะครับนะ อาจจะเป็นลำแข้งก็ได้นะครับหรือจะเป็นคอมเบตนะครับนะ นะครับถ้าเข้าไปนั่นแล้วเขาจำหน่ายตายไปรอเลยครับพี่น้อง เขาจำหน่ายตายไว้รอเลยครับพี่น้องอย่าไปอาโทอาเทกับใครนะ อย่าไปไหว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 นะมันไม่ได้นะ <laughs> มึงเป็นที่อะไรมึงไม่ไหวกับใครตบปากมึงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
บายบายกับใคร
มึงไหวกับใครมึงไหวกับมึงมาตบปากมึงอะไรไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ <laughs> เดี๋ยวฟันร่วงไม่รู้เรื่องนะกูจะบอกให้มึงนะ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องนะครับนะนะ เดี๋ยวมันจะร่วงเหมือนเม็ดข้าวโพด <laughs> กูจะบอกให้มึงนะเห็นไหมข้าวโพดที่มันเก๋ๆนะมันจะร่วงไวนะ มันได้ฟันน้ำนมนะก็จะบอกให้นะเดี๋ยวก็เลาะฟันออกให้มึงนะมึงจะไปไหวไหวเบยๆเขานะ <laughs> เอาล่ะครับพี่น้อง FC นี่นะครับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวดีนะครับพี่น้อง มึงเอาเสียงเขาไปเปิดและมึงมาบรรยายนี่คือความโง่ของมึง นะครับพี่น้อง FC เพราะความโง่ของมึงพอเดือดดาดานี่ไงครับพี่น้อง FC เป็นไงล่ะทีนี้ เป็นไงล่ะครับทีนี้ อ๋อทำเป็นรู้ทำเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นี่แหละครับ โง่แล้วอวดฉลาดไงครับพี่น้อง เป็นยังไงครับโดนเข้าไปแล้วครับพี่น้อง FC ถึงกับเศร้าแล้วครับน้ำตาซึมแล้วครับพี่น้อง FC น้ำตาไหลย่ำย่างแล้ว หมด ความหวังนั่งน้ำตาลิน ข้าวปลาไม่กิน นั่งลินกินแต่ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องกูบอกมึงแล้วนะครับพี่น้อง FC นะ เอาแล้วครับพี่น้อง FC เอาบรรลัยแล้วครับนี่ เห็นไหมครับเมื่อก่อนก็โดนยังไงครับพี่น้อง โดนอะไรครับมีการเลี่ยรายเงินครับหาเงินประกันตัวมัน กูบอกแล้วมึงอย่าห้ามมึงจะปากดี <laughs>